สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูต้นโพธิ์เจ็ดสีกันค่ะ และอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นโพธิ์เจ็ดสีด่างนะคะ หรือเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เรามักจะปลูกกันไว้ในบ้านนะคะ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ เขาบอกว่าต้นโพธิ์เจ็ดสีนะคะ ถ้าปลูกไว้ในบ้านจะเสริมดวง เสริมโชคลาภนะคะ เสริมความมั่นคงค่ะ ให้แก่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลที่มีใบรูปหัวใจนะคะ ใบด่าง มีถึงเจ็ดสีกันเลยนะคะ ทำให้สีสันสวยงามมากค่ะ และวิธีการดูแลนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เขาชอบแดดเต็มวันนะคะ รดน้ำแค่วันละครั้งก็พอค่ะ แต่ถ้าปลูกเจอแดดแค่ครึ่งวันแล้วก็รดน้ำวันเว้นวันได้เลย ส่วนดินที่ปลูกนะคะ เป็นดินร่วนซุยนะคะ ดินร่วนซุยปนทรายได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไม้แล้งนะคะ ชอบแดดแล้วก็ไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของต้นโพนะคะ เปลือก เปลือกนะคะ ใช้เป็นยาแก้เจ็บคอได้เลยนะคะ ส่วนผลของต้นโพนะคะ ก็ช่วยแก้อาการกระหายน้ำค่ะ และน้ำจากเปลือกต้นนะคะ ใช้ยาเป็นยาแก้ปวดฟันได้เลยนะคะ หรือรักษารากฟันได้ค่ะ และรากใช้เป็นยารักษาโรคเหงือกได้นะคะ ใบใช้รักษาโรคคางทูมได้นะคะ หรือคางหมูนะคะ ช่วยรักษาโรคหืดได้ด้วยค่ะ ผลของเขานะคะ และใบนะคะ ใช้รักษาโรคท้องผูกท้องร่วงค่ะ แล้วก็ลำต้นนะคะ ใบมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายนะคะ ค่ะ ใช้ลำต้นนะคะ ค่ะ ต้นโพธิ์เจ็ดสีนะคะ นอกจากว่ามีใบที่สวยงามนะคะ แตกต่างจากต้นไม้อื่นๆนะคะ ก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ บ้านไหนที่ปลูกไว้นะคะ ถ้ายังไม่รู้คุณประโยชน์ของต้นโพนะคะ สามารถเอามานำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้ามีอาการต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะคะ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ